สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto The Sakura นะครับ วันนี้ผมก็มาเก็บตกอัปเดตเกม Sakura นะครับ เวอร์ชั่น 1.038.81 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่ามีชุดอะไรอัปเดตมาบ้าง โอ้โห เพียบเลย เดี๋ยวขอปลดล็อกก่อนนะครับ มาลองใส่ชุดแรกกันเลย สำหรับชุดนี้นะครับเป็นชุดพนักงานซ่อมรถหรือไม่ก็ชุดสูตรมือถือนะครับ ถัดมานะครับเป็นชุดทหารอวกาศนะครับนี่เลย ชุดนี้นะครับก็เป็นชุดของลูกนางฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ นางฟ้าทารกอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดมารนะครับนี่ก็ชุดเห็ด ชุดฟักทองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้ชายกันบ้าง ก็จะมีชุดเพิ่มมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ชุดแรกกันเลย ชุดแรกนะครับก็เป็นทหารอวกาศเหมือนกับของผู้หญิงเลย และชุดทารกนะครับก็จะเหมือนกับของผู้หญิงทุกชุดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาในเกมแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาบ้านผู้ชายกันก่อน นี่นะครับมีรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ด้วย โอ้โห สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวลองขับเล่นดู ท่อดังใช้ได้เลยนะเนี่ย มันก็จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับอยู่ข้างๆร้านซูชินะครับ ตรงโรงจอดรถนี่เลยสีเขียวน่ารักมาก เป็นสไตล์ชนบทนะครับ เหมาะกับการทำละคร อัปเดตครั้งนี้นี่ผมไม่ผิดหวังจริงๆเลย ถึงจะเป็นแค่อัปเดตย่อยก็เถอะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปดูพ็อปกัน นี่นะครับพ็อปก็จะมีกระเป๋าอัปเดตมาใหม่นะครับ นี่เลยสามารถวางแล้วก็ถือได้เหมาะกับการทำร้านกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรแบบนี้นะครับ นี่เลยมีกระเป๋านักเรียนกระเป๋าถือเยอะแยะมากมาย แต่ละใบก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อัปเดตย่อยครั้งนี้คือถูกใจผมมากมาก เพราะว่าตอนนี้นะครับกำลังจะอยากจะสร้างห้างอยู่เหมือนกัน และมันก็จะมีกระเป๋าใหม่ๆนะครับ ให้เราถือด้วยในมือซ้ายมือขวาก็มีนะครับ นี่นะครับก็มือซ้ายมือขวาก็มีหมดนะครับ แบบนี้เลยแบบที่พ็อปวางเมื่อกี้เลย ก็เยอะแยะมากมาย ถ้าไม่ครบตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปสำรวจเพิ่ม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และสำหรับใครที่รอละครเรื่องมนตรามหาเวท EP ที่ 3 ก็รอชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลงให้วันเสาร์นี้ และก็ต้องขอโทษด้วยที่ห่างหายไปเป็นเดือนเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ